เล่นทางขวาเลยนะครับตอนนี้วัสกินมาทางขวาแล้วเดนนี่อิงเอ้าแล้วคูตินโญ่ยิงโอ้โห
Bermohon sembah sembah berhajat, hajat berasal kayangan puri. Hamba puteri imbas berempah, turun bermalam.
ขอเชิญทุกท่านนะครับผม รับชมการจำลองการแข่งขันคู่ระหว่าง Manchester city ครับเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่าครับโอเคครับ นัดนี้คือ ทีมไหนพลาดนะครับผม <laughs> ถ้านัดนี้ man city พลาดนะครับเสมอหรือแพ้ขึ้นมาก็จะกลายเป็นลิเวอร์พูลนะครับผม ที่มีโอกาสลุ้นแชมป์มากกว่านะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลก็ต้องเอาชนะ วูฟแฮมป์ตันให้ได้นะครับผม แข่งในบ้านเหมือนกันครับระหว่างลิเวอร์พูลกับ man city ครับสองทีมนี้ครับที่ โอกาสลุ้นแชมป์มีทั้งสองทีมนะครับผม <coughs> แต่วันนี้เราจะมา บรรยายเกมคู่ระหว่าง Manchester city เจอกับแอสตันวิลล่านะครับนี่ก็เป็นสิบเอ็ดตัวจริงนะครับของ Manchester city ครับ ทางด้านของแอสตันวิลล่าก็จัดเต็มครับ สี่สามสาม ครับผมแดนนี่อิงยิงหน้าเป้าแล้วกับฟิลิปเป้คูตินโญ่ยืนปีกขวานะครับ <coughs> มาครับเรามาลุ้นกันนะครับ <coughs> ถ้าผมพากแบบผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มาครับผมเคลียร์เริ่มเกมครับ <coughs> เรามาเอาใจลุ้นเชียร์ลิเวอร์พูลกันนะ <coughs> เรามาเอาใจช่วยให้แอสตันวิลล่าตัด ตัดแต้มกับ Manchester city ให้ได้นะครับผม ขอแค่เสมอครับ มาครับจังหวะนี้คูตินโญ่เปิดขึ้นมา ไม่ได้ครับนะครับผมเป็นลูกเตะมุมของ Manchester city นะครับ เปิดขึ้นมา ได้โมงครับมาเลสโอ้ยขออภัยฮะคาเบลเจซุสฮะ โหได้โมงแล้วนะครับ แต่ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ ทำดีแต่ยังไม่ดีพอครับ <laughs> มาที่ แซนสันมอร์แกนแซนสัน ยังไงครับ ให้มาที่เดนนี่อิงส์โอ้โหจะให้โอ้แล้วทะลุมาให้ฟิลิปเป้คูตินโญ่โอ้โห คูตินโญ่ยังจ่ายติดนะครับผมจะจ่ายทะลุช่องครับ ดักลาสลุยครับ เลี้ยงขึ้นมาทางโอ้ล็อกมาสวยครับยังไงครับเปิดเข้ามาโอ้โห เป็นลูกเตะมุมนะครับผมของแอสตันวิลล่าครับ เอาละครับ <coughs> แซนสันครับจะมาเปิดลูกเตะมุมลูกนี้ครับ เปิดขึ้นมา ไม่มีอะไรครับเคลียร์ออกไปได้ครับ man city ริยาดมาเลสเปิดขึ้นมา ไม่มีอะไรครับเคลียร์ไป คุณเดียวกัน มองเคลียร์ออกไปครับแอสตันวิลล่า คุณเดียวกัน แจ็คกิลิตยังไงครับแจ็คกิลิตโอ้โหจ่ายไปติดครับ คุณเดียวกันได้บอลลูกนี้ยังไงให้มาที่เดอะบอยเดอะบอยกระชากมาออกมาทางซ้ายให้แจ็คกิลิตเปิดขึ้นมาโอ้โหเข้ามือของมาร์ติเนสครับ โอ้โหสไลด์ไม่โดนนะอ้าวแล้วไควอลเกอร์ก็เสียเหลืองออกไปเองครับ คอนซ่าบอกกูยังไม่ดูไม่ได้ทำอะไรเลย <coughs> คาเบลเคซุส เลี้ยงออกมาทางซ้ายครับเคซุสยังไง เคซุสเจียวมาตรงกลางก็โอ้โหมาแต่เลี้ยงครับไม่ได้โอ้โหตัดฟาวไปครับลูกนี้ <coughs> มาร์ติเนสครับ เปิดบอลขึ้นหน้ามา นี่กูเล่นระดับความยากเท่าไหร่เนี่ยบอทกาก <laughs> มาเลสได้บอลลูกนี้มาทางตรงกลางเคเบลเจซุสยิงไปติดโอ้โหติดบล็อกครับ น่าเสียดายครับ เอาละมาทางของแอสตันวิลล่าบ้างครับบอลของแอสตันวิลล่าเดนเนอิง เดนเนอิงโอ้โห ติดเลี้ยงมากครับนักเตะของทั้งสองทีม ออกมาทางฟิลิปเป้คูตินโญ่ เดนเนอิงได้บอลยังไงพักบอลมาที่แม็กกิน แม็กกินมาที่ตาโอเล่ตาโอเล่โอ้โหจะกระชากไปครับ เอาละครับบอล man city ครับจะสวนกลับได้หรือเปล่าแทงทะลุมาไม่ทะลุเอาแต่ได้อยู่ครับคาเบลเชซุส เคซุสโอ้โหทำอะไรไม่ได้ครับตรงนี้ครับไม่ว่าอะไรครับผู้ตัดสิน แจ็คกิลิตแจ็คกิลิตแทงมาคาเบลเจซุสโอกาสลูกนี้ยิงติดเซฟครับมาร์ติเนสยังเซฟไม่ได้ครับ โอ้โหโดนยิงเหมือนจะเบาๆนะครับ โอ้โหแต่ก็ยังเซฟไม่ได้ครับ มาร์ติเนสแจ็คกิลิตได้บอลมา แจ็คกิลิตยังไงมาทางซ้ายให้มาเคเบลเจซุสทำชิ่งกันแล้วเปิดขึ้นมาลูกนี้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นครับ โยครับออกมาทางเดอะบอยเดอะบอยทะลุมาโหแล้วจบครึ่งแรกครับผมยังเสมอศูนย์ศูนย์ครับโอกาสของลิเวอร์พูลยังมีครับผมตอนนี้อีกสนามหนึ่งลิเวอร์พูลนำไปแล้วครับ สองศูนย์ นะฮะ <laughs> โอ้โหโอกาสยิงของ Manchester city ครับสี่ครั้งเข้ากรอบสามครั้งอะแต่ยังไม่ได้ประตูครับ ของบอลห้าสิบเท่ากันนะครับผม ไปครับ <coughs> เอาตัดบอลได้ครับริยาดมาเลสมาเลสโอ้โหเรื่องเกี่ยวมาลูกนี้ต้องฟาวครับ โดนบังไปฮะ โอ้โหกระแทกเลยครับลูกนี้ <coughs> ริยาดมาเลสครับจะเปิดลูกนี้ขึ้นมา เข้ามาก็ไม่มีอะไรครับ ได้อยู่ครับ ออกมาทางซ้ายครับ แซมสัน แล้วยังไงครับ ลูกนี้ตาโอเล่ให้มาเดนนี่อิง เดนนี่อิงจับบอลได้ ฟิลิปเป้คูตินโญ่ครับ คูตินโญ่ โอ้โห จะไหลต่อมาให้เดนนี่อิงครับ โอ้แจ็คคลิตเปลี่ยนมาเล่นขวาแล้วเหรอครับ ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันครับ แล้วไหลต่อมาก็ไม่มีอะไรครับผม เคลียร์บอลออกไปครับ เป็นลูกทุ่มของ Manchester city ครับ โอ้โห เดอะบอยโวยเพื่อนเลยครับ มึงไม่จ่ายดีๆวะ เฮ้ย เสมอไม่ได้นะลูกวันนี้ เสมอคือลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ทันทีนะครับ <coughs> เป็นลูกเตะมุมครับ เอาละ Manchester city ครับ เปลี่ยนครับ เอาสโตนครับ ลงมาแทนคุณโดกันนะครับ แล้วก็นากัมบ้าครับ ลงมาแทนดักลาสลุยนะครับผม ทั้งสองทีมเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วนะครับ ตอนนี้ริยัตมาเลสยังไง กระชากมาสวยครับ มาเลส โอ้โห จะผ่านเข้ามาตรงกลางครับ แต่ยังไม่ได้ครับ เป็นลูกเตะมุมครับ ริยัตมาเลส เปิดมุมขึ้นมาลูกนี้ยังไงครับ โอ้โห เอาละสโตนเก็บบอลได้ เดอะบอยชิงกัน แล้วสโตนยิงลูกนี้ก็ยังไม่ได้ครับ โอ้โห ยังคว้าไม่ได้ครับ มาร์ติเนส แอสตันวิลล่าครับ ส่งวัตกินลงมาแล้วครับ ออกมาทางซ้ายครับ เดนอิงไปทางคูตินโญ่ครับ คูตินโญ่มาเล่นซ้ายแล้วครับ ตอนนี้ คูตินโญ่เปิดขึ้นมา วัตกิน โอ้โห ไม่ได้ครับ ได้อยู่ คูตินโญ่เปิดมาอีก เดนอิงแล้ว โอ้โห นิดเดียวครับ เฉียดไปนิดเดียวครับผม เกือบขึ้นนำครับ แอสตันวิลล่า เดี๋ยวส่งเมนดี้ลงมาแทนชินเซนโก้เลยนะครับ ทาง <coughs> เล่นทางขวาเลยนะครับตอนนี้ วัตกินมาทางขวาแล้ว เดนนี่อิง เอาแล้ว คูตินโญ่ยิง โอ้โห เกือบเป็นประตูครับลูกนี้ <laughs> เกือบได้ครับ ลูกนี้ดูสิ อื้อหือ โหม่งมาเข้าทางคูตินโญ่แต่ยิงไม่ตรงกรอบครับ เกือบปิดบัญชีครับ เกือบต่อฝาโลง man city แล้วครับ มาเล่นมาทางขวา อุ้ย จี้เข้ามาไม่ฟาวครับ เคลียร์ออกไปครับ มาได้ มาได้ครับ คูตินโญ่ คูตินโญ่ มาทางซ้าย คูตินโญ่ โอ้ย แตะ โอ้โห แตะลองมาสวยมากครับ คูตินโญ่ โคตรเอา โอ้โห เลย หน่อมแนมมากครับ ไม่มีความแข็งแกร่งนะครับ โดนเบียดแย่งบอลไปได้ครับ มาครับ ดิยามาเลส เอา โดนสไลด์สวยครับ ลูกนี้ ดิก มาที่ฟีเออ ขออภัยครับ คูตินโญ่ คูตินโญ่ เปิดขึ้นมาได้ในอิง โอ้โห ไม่ถึงครับ เป็นลูกเตะมุมครับ ของ แอสตันวิลล่า <coughs> แซมสันเปิดขึ้นมาแล้วได้โมเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ครับ <laughs> วัตกินครับ ใช่หรือเปล่าครับ ไม่รู้ครับ ใครไม่รู้ครับ ขออ่านชื่อก่อน โอ้ เป็นมิงครับ เป็นกองหลังของ แอสตันวิลล่าครับ โอ้โห ไทรอนมิง ยิง โอ้โห ให้ แอสตันวิลล่าออกนำ man city ไปก่อนแล้วนะครับผม หนึ่งศูนย์ ครับ จากลูกเตะมุมลูกนี้ครับ แล้วนี่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ตอนนี้ โอกาสของลิเวอร์พูลตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะได้คว้าแชมป์นะครับพรีเมียร์ลีก เอาดีเอาดี เอาละครับจะแก้เกมกันยังไงครับ man city จ่ายมาให้วัสกินนะก็ใบครั้งให้วัสกินมาสวยครับลูกนี้แอสตันวิลล่าเครื่องหลังทำดีมากครับ แอสตันวิลล่าเปิดขึ้นมาอีกแล้วคูตินโญ่โอ้โห ทำดีแล้วครับผมแต่ยังสกัดไปได้ครับ man city เอาละครับกาเบรียลเชซุสได้บอล เชซุสเปิดมาติดครับโอ้โห ทำอะไรไม่ได้ครับเดอะบอยแล้วยังไงโอ้โหเลี้ยงอยู่นั่นแหละครับเอาละครับโล่งๆฟิลโฟเดนยิงติดเซฟของมาร์ติเนสอีกแล้วครับโอ้โหเซฟดีจริงๆครับมาร์ติเนสวันนี้ <coughs> เอาละครับอีกเก้านาทีสุดท้ายครับ ประมาณเก้านาทีสุดท้ายแล้วโอ้โหสวยครับ เจคอบแรมซี่ซ้ายโล่งเจคอบแรมซี่ไม่จ่ายโอ้โหผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร เอาละครับเบลเจซุสมาเดอะบอยยังไงเดอะบอยเดอะบอยยิงโอ้โหไม่เข้าอยู่ดีครับ <laughs> ยังไม่เป็นประตูครับเดอะบอยยิงลูกนี้ โอ้โหมาสวยแล้วครับ man city โอ้โหโคตรโล่งเลยฮะเดอะบอย ไม่เป็นประตูครับลูกนี้ <coughs> เอาละครับอีกไม่ถึงเจ็ดนาทีสุดท้าย ยังไง ได้อยู่ครับฟิลโฟเดนอ้าวแล้วพลาดครับเดนนี่อิงเดนนี่อิงโอ้โหไม่ถึงครับเคลียร์ออกมายังเก็บบอลได้ครับนากาบ้า นากาบ้าโอ้ย แต่ยังได้อยู่แซมสันแซมซัม แซนสัน แซนสันโอ้โหถ่วงเวลาครับแซมสัน ไม่รีบครับออกมาทางซ้ายครับลูคัสเดชเน่ โยนมาเดนนี่อิงเอ้าแล้ววัสกินยิงโอ้โห เกือบเป็นลูกที่สองครับเกือบตอกฝาโลงของจริงครับ โอ้โห เนี่ยแล้วมันโค้งโค้งมาแล้วเกือบได้ครับวัตกิน โอ้โห <coughs> ทำมาสวยแล้วครับแอสตันวิลล่าแต่ยังจบไม่ลงครับลูกที่สอง เอาละได้ครับริยาดมาเลส มาเลสออกมาทางฟิลโฟเดน เปิดขึ้นหน้ามา ไม่ถึงครับ <coughs> เอาละครับไม่ถึงหนึ่งนาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลา คูตินโญ่นำอยู่ แล้วมาที่แรมซี่โอ้โหติดครับลาปอตลดสไลด์ออกไปแต่อ๋อแล้วครับ โอ้โหแล้วได้ฟ้า man city ยังมีโอกาสอยู่นิดๆครับความหวังอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม <laughs> อ่าลิเวอร์พูลเตรียมเฮครับ <coughs> อ่ายังได้ครับฟิลโฟเดนมาที่คาเบลเจซุสยังไงเจซุสเลี้ยงเลี้ยงมาเปิดมาแจ็คกิลิตไม่ได้ครับแล้วโยนทิ้งออกไปจบเกมครับผมลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับปีนี้ โอ้โห Manchester city ครับพ่ายให้กับแอสตันวิลล่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหน่าเสียดายมากครับหาลิเวอร์พูลครับแฟนลิเวอร์พูล <coughs> โอ้โหจากสนามแอนฟิลด์มาตอนนี้คือ โอ้โหเสียงเสียง ดังมาถึงเมืองแมนเชสเตอร์เลยนะครับผม โอ้โหฉลองแชมป์ครั้งยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลทำได้ครับลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วนะครับผม <laughs> โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปเท่านี้นะครับผมไปฉลองแชมป์กันเลยนะครับผม ไอ้สัส สวัสดีครับ